เปิดเรตติ้งละครสุดสัปดาห์ประจำวันที่ 11-13 มิถุนายนละครเรื่องไหนได้เรตติ้งเท่าไหร่กันบ้างมาติดตามกัน ช่อง 3 ละคร rerun เช้าเวียงร้อยดาววันศุกร์เรตติ้งช่วงแรก 1.3 ช่วงที่ 2 1.7 บ่ายนางทาสวันศุกร์ได้ 1.3 เย็นปาฏิหาริย์รักข้ามขอบฟ้า วันศุกร์เรตติ้ง 1.8 ละครเย็น ปาฏิหาริย์รักแม่โพสพเรตติ้ง 4.0 ละครหลังข่าว มนรักหนองผักกะแยงตอนจบ วันศุกร์ 4.1 ละครใหม่ แค้นลับสลับชะตา วันเสาร์ตอนแรก 2.1 วันอาทิตย์ 2.1 ช่อง 7 HD ละคร rerun เช้ากุหลาบร้ายของนายตะวันวันศุกร์ได้เรตติ้ง 1.5 บ่ายเจ้าสาวจำยอมวันศุกร์เรตติ้งไป 2.5 ละครเย็น สัมปทานหัวใจ rerun ได้ไป 4.0 ละครหลังข่าว เผาขน วันศุกร์ 5.0 วันเสาร์ 5.6 วันอาทิตย์ 5.5 ช่องวัน 31 ละคร rerun เช้ามารยาริษยาวันศุกร์ช่วงแรก 0.4 ช่วงที่ 2 0.6 และ 0.5 บ่ายเพลงรักเจ้าพระยาวันศุกร์ตอนจบได้เรตติ้ง 0.4 0.4 ทะเลยอริษยาตอนแรก 0.5 ละครหลังข่าว จุดจบของส่วนเกิน rerun 0.8 ช่อง GMM 25 วันศุกร์ปลาบนฟ้า 0.1 วันเสาร์อาทิตย์เพราะเราคู่กัน Together the Series Rerun เรตติ้ง 0.3 0.3 และช่องอมรินทร์ทีวี ตะวันตกดิน วันเสาร์ 1.3 วันอาทิตย์ 1.1 ขอบคุณข้อมูลเรตติ้งจากทวิตเตอร์หนูมายาดราม่าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ